แต่วันนี้เราตีก่อนโอเคเราดอนมาแล้วเรา วาร์ปลงกับที่เอ๊ะเฮ้ยมันไปแล้วอุ้ยโดนลูจี้เหรอลูจี้เหรอยังไงเราสร้อยลูกปัดส่วนเป็นโอ้โห ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับและวันนี้เราก็จะช่องฟรีซีแนล และคลิปในวันนี้ผมก็จะมาทำการเล่นตัวของคิซารุนั่นเองนะซึ่งเหรียญที่ผมใส่ก็ นี่นะคืนนี้ผมได้ทำการแบบยัดเศษเป็นที่เรียบร้อยนะยัดไปเลเวล100เลยซึ่งพอเลเวล100แล้วผมก็เลยแบบ ขออนุญาตเปลี่ยนเหรียญนิดนึงนะและนี่ออฟที่ผมได้ทำการใส่เพิ่มขึ้นมา นี่เลยสร้างความเสียหายเพิ่มขึ้น 10% เมื่อตัว ละครประเภทกองทัพเรือแล้วก็อีก 3% สำหรับ พลเรือเอกกับกองทัพเรือนะ อันนี้นี่เลยอันนี้ที่ผมใส่เข้ามา แล้วก็มีเหรียญคิงด้วยนะ เนี่ยไอสำหรับตัวของคิซารุไฮไลท์ผมว่ามันอยู่ที่เนี่ย เหรียญไคโดอันนี้แล้วก็เหรียญคิงอีเวนต์นะเพราะว่าสมมุติตอนที่เราแบบ เรา bug ล้มใช่ไหมเรา bug ล้มแล้วไอ้ฝั่งมัน skill ใส่เราอะ แล้วถ้าให้ฝั่งเป็นคิซารุด้วยเนี่ยคือ skill หนึ่งเราแทบจะรีทันทีเลยนะคือแบบอย่างเร็ว <laughs> แล้วก็มีเหรียญไคโดอีเวนท์ที่แบบเวลาเราแบบเราได้ไหลรัวๆไอเหรียญเนี้ยมันก็จะทำงานได้ดีกว่าของไคโดโลนะไคโดโลถ้าถามว่าใส่ได้ไหมมันก็ใส่ได้แต่ว่าอันนี้มันได้แค่แบบสำหรับตอนกันธงไง ซึ่งผมเน้นเอาความสามารถดีกว่า เนี่ยเอาคิงมาเนี่ยโดนโจมตีย่นของเรา skill หนึ่งเนี่ย ซึ่ง ออฟที่ดีที่สุดผมว่าน่าจะเป็นสร้างความเสียหาย 15% นะแต่ว่าตอนนี้ผมทำได้แค่ 13% แล้วก็ ต้องบวกอีก 300% ด้วยนะ คือไม่ต้องใส่เลือดไม่ต้องใส่พลังป้องกันใส่แค่พลังโจมตีอย่างเดียวคือโจมตี 70% สร้างความเสียหาย 15% แล้วก็บวกอีก300หน่วยนะ ซึ่ง ผมก็ถามว่าใส่ได้ไหมมันก็ใส่ได้นะแต่ว่าผมต้องเก็บไว้นะเพราะไอ้เหรียญพวกนี้มันเป็นเหรียญเซ็ตโยกหมดเลยนะเนี่ยดูดิ ก็คือใส่ได้ทุกตัวยกเว้นไอ้เหรียญนี้ที่เอามาใส่แค่เฉพาะกับตัวของคิซารุเลยนะ ต่อไปก็เป็นเรื่องของ sup ก็เป็น sup 167.2% ซึ่งถามว่าเยอะสุดใน ID แล้วใหม่ก็ยังไม่ใช่นะ แต่เราเน้นแท็กไว้ก่อน บางคนอาจจะเน้นแบบที่เปอร์เซ็นต์ไงแต่ว่าถ้าสำหรับผมนะถ้าเปอร์เซ็นต์มันไม่ได้ห่างกันมากเนี่ยแล้วแท็กมันได้เยอะกว่าเนี่ยผมเอาแท็กก่อนนะเนี่ย ก็มีแท็กเกอร์กลุ่มหมวกฟางพารามิเซียโลกใหม่ รุ่นชั่วร้ายประมาณ6แท็กนะ ซึ่งเมื่อก่อนเนี่ยผมจะเอาจินเบกับปากคาวามัสึเนี่ยเอามาใส่เป็น7แท็กนะก็จะได้แท็กมนุษย์เงือกด้วยแต่ว่าผมก็ทำการเอาออกไปแล้วแล้วก็เอาตัวของเนี่ยโซโล EX เอาออกไปแล้วทำให้ ตอนนี้ตัว sup ในสีแดงของผมเนี่ยก็จะเหลืออยู่แค่ ตัว step 8ตัวแล้วก็ตัว legend อีก2ตัวนะจากเมื่อก่อนที่ต้องแบบมีโซโล EX ด้วยก็เป็น แบบมันก็จะปั้น sup ยากหน่อยนะแต่ถ้าถามว่า sup ที่เยอะสุดสำหรับสีแดงนะนี่เลยผมได้ทำการแบบกด auto แล้วมันก็จะอยู่ที่ 168.4 อันนี้ 167.2 มันห่างกันแค่ 1.2% เท่านั้นนะมันไม่ได้เยอะเท่าไหร่แต่แลกมาด้วยแท็กที่เราได้มา6แท็กเลย กับอันนี้ ที่ นี่ ได้แท็กน้อยมากเลย โอเค คิดว่าน่าจะมีประมาณนี้นะสำหรับใครหลายๆคนนะที่คิดว่าแบบเฮ้ย ตัว EX สายหมัดเนี่ย มันดีหรือเปล่ามันจะอยู่นานหรือเปล่าบางคนนี่เห็นแค่แบบเป็นสายหมัดนี่คือก็ไม่สุ่มแล้วนะ คือแบบ สุ่มแค่เฉพาะสายโล่กับสายวิ่ง นะ มันอยู่ยาวกว่า เพราะว่าบางคนอาจจะให้เหตุผลว่าสายหมัดอะฆ่าแล้วดึงธงได้ไหม เติมเกียรติธงได้หรือเปล่านั่นคือสิ่งที่สายโล่กับสายวิ่งมันทำได้ไงแต่ว่าสายหมัดทำไม่ได้แต่ว่าสายหมัดมันทำได้แบบ มันเน้นแบบโอเวอร์ออนะแบบจากการธงก็ได้ดึงธงได้บางจังหวะอาจจะแบบไปช่วยเพื่อนดึงธงอะไรแบบเนี้ยซึ่งเราก็แบบเรียกว่าอย่าไปคาดหวังนะอย่าไปคาดหวังให้ตัวที่แบบมันเป็นสายหมัดเนี่ยให้มันดึงธงได้หลังฆ่าเสร็จอันนี้คือต้องการอะไรคือมันเป็นแบบสายหมัด แล้วบางคนก็ให้เหตุผลว่าถ้า meta ไหนมันฆ่าใครไม่ได้เลยมันก็ไร้ประโยชน์ทันที งั้นผมก็ต้องถามกลับไปว่าถ้าเป็นสายโล่กับสายวิ่งน่ะสายโล่ที่ meta นั้นมันกันธงจากใครไม่ได้เลยมันก็เล่นไม่ได้เหมือนกันแล้วโดยกับสายวิ่งก็เหมือนกัน แล้วถ้า meta นั้นมันแบบดึงธงจากใครไม่ได้เลยมันก็เล่นไม่ได้นะดูอย่างไอ้3ตัวล่าสุดที่ไม่นับคิสรุนะคือจะมีกราฟคุซันแล้วก็ซาโบใช่ไหมซึ่งพอคิสรุมาเนี่ยคุซันกับซาโบเนี่ยก็หายไปเยอะแต่ว่า กราฟแบบมันยังอยู่นะ เพราะว่าไอ้ซาโบเนี่ยมันดึงธงจากในตัว meta ตอนนี้มันไม่ได้เลยนะซึ่งถามว่ามันต่างกันไหมมันไม่ได้ต่างกันเลยนะเวลาที่แบบตัวตัวหนึ่งอ่ะมันหมดประโยชน์ไปแล้วอ่ะมันแทบจะทำอะไรใน meta นั้นไม่ได้เลยนะซึ่งก็ต้องขอบอกไว้เลยนะเพราะว่าบางคนที่แบบเฮ้ยสายหมัดอ่ะถ้า meta ไหนเนี่ยมันฆ่าใครไม่ได้แล้วมันก็ไร้ประโยชน์ สายวิ่งก็เหมือนกัน meta ไหนดึงธงไม่ได้ก็ไร้ประโยชน์เหมือนกันสายโล่ก็ด้วย meta ไหนที่มันกันธงไม่ได้ก็ไร้ประโยชน์เหมือนกันถ้าแบบใครที่อยากจะ สุ่มตัวละครอะไรแบบเนี้ยผมว่าเน้นเอาตัวที่เราชอบมากกว่าเน้นเอาตัวที่ตรงสายกับเรามากกว่าหรือตัวที่แบบมันดูแล้วเล่นแบบสนุกมากกว่าผมว่า เปิดไปเถอะนะยังไงเราเล่นมาเราสนุกเรา happy เราเล่นเกมแล้วเราไม่สนุกเราก็ ไปเล่นเกมอื่นโอเค เราไปดู gameplay ดีกว่านะสำหรับคิซารุไม่รู้บทอะไรมาเยอะแยะนักหนาโอเคไปดูกันเลย แล้วเราก็อยู่เกมที่1นะครับพลัง184,000นะมีจาบาคุซาแล้วก็นามิตัวใหม่นะพลังเขา100,000ไม่ใช่100,000อีก202,000มิรุจิซันจิ นิกาแล้วก็แชงขาวนะดูเหมือนที่ฝั่งเกมนี้มันจะไม่มีคิซารุเลยซึ่งเราตอนนี้ก็เป็นคิซารุเพียงคนเดียวใน map นะ <laughs> เรียกว่าเป็นโชคดีของผมนะซึ่งตอนนี้ผมก็ได้ทำการแบบขึ้น rank SS มาแล้วนะ อาจจะแต้มไม่ได้เยอะนะแต้มยังไม่ถึงพันเลยนะแต่ก็ช่างมันโอเคเรา warp เข้าหลังเรา warp เข้าหลังไปโอเคซันจิมันโดนอยู่ ตีไปตี <laughs> เอ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอเคตีก่อนไป เมื่อกี้ผมว่าเราน่าจะตีเขารอแล้วเอ้ยเรานี่เลยสร้อยลูกปัดไปเห็นนะรุจี้อ่ะรุจี้มันรอจับหมวกอยู่ไง เราก็เลยรอ skill ดักเลยละกันเรา warp มาโอเคมันมีแชงมานะ เรารอ skill หนึ่งดีกว่า เขามีนี่ว่ะโบอาเฮ้ยเรา ช่วยเพื่อนก่อนช่วยเพื่อนก่อนเพื่อนเราติดแข็ง เราต้องช่วยเพื่อนนิดนึงโอเคเพื่อนเราหายแล้ว เรารอ skill หนึ่ง เฮ้ยเรารอ warp เข้าหลังอีกทีเรารอ warp เข้าหลัง เรา warp เข้าหลังโอ้ย <laughs> กราฟทีมเรามันเก็บหมดเลยอ่ะ เรามาตรงนี้แล้วกันนะเก็บเลือดนิดนึงเก็บเลือดทำไมก็ไม่รู้แต่ว่าการอีฝั่งเขาเก็บเลือด ตอนนี้เรา warp ไปไม่น่าจะได้เอ้ยแต่วันนี้เราตีก่อนโอเคเรา dodge มาแล้วเรา warp ลงกับที่เอ้ยมันเป็นแล้วอุ้ยโดนรุจี้เหรอรุจี้เหรอยังไงเราสร้อยลูกปัดส่วนเป็นอู้หู ติดบูทอย่างแรงนะเรียกว่าเป็นความสามารถของ ออฟที่เพิ่ม damage ในตัวตีไปโอ้โห ถ้าแบบใส่ พลังโจมตีมาอีก300เนี่ยโอ้โหแรงคือแบบแรงเนี้ยเราล็อกเป้าเรา skill แบบโอ้ย นึกว่ามันจะ warp ขึ้นข้างบนมันไม่ warp ว่ะ dodge มา แล้วเรา skill อยู่กับที่ไปเรียบร้อย โอเค มาไปตรงนี้ดีกว่า ขอแทงก่อน แทงโอเคได้ด้วยว่ะได้ด้วยว่ะ <laughs> โอเคเรา skill นิดนึงนะเขาเป็นคู่ซันนะ โอเคนะคือน้ำแข็งคู่ซันเขาว่าหมดไปแล้วเรา skill ไปเลยนี่ทะลุน้ำแข็ง แล้วถ้าจำไม่ผิด เหมือนตอน re-rank มาคิซารุมันได้ปรับ skill มาเรียกว่าเป็นการแก้ skill นะไอเรื่องของ skill หนึ่งไอร่างเงาเนี่ยมันจะทะลุกำแพงได้นะจากแต่ก่อนที่มันไม่ทะลุมันไม่สามารถทะลุกำแพงได้นะอย่างเช่นแบบพวกกำแพงคุซันเนี่ยมันไม่ทะลุนะถ้าแบบก่อนปรับอะโอเคเราล็อกเป้าก่อนเดี๋ยวเราสร้อยลูกปัดไป แต่ว่าถ้าแบบหลังปรับมาแล้วเนี่ยไอ ร่างเงาของเราเนี่ยมันก็จะทะลุกำแพงได้แล้วนะแต่ทั้งที่ มันควรจะทะลุกำแพงได้ตั้งแต่แรกอยู่แล้วแต่ว่า ไม่รู้ทำไมตอนเข้าเกมมาแรกๆมันไม่ทะลุ คุซันก็ยืนน้ำแข็งนี่ชิวๆเลยยืนน้ำแข็งเติมเกียรติธง โอเค รอดมาเอารอ skill สร้อยลูกปัดไปเรียบร้อยโอ้เดียบโอ้ได้คู่โอ้โหแรงจัดแรงจัดแรงจัดออฟนี้เอ้ย จะลาเพื่อนสักหน่อยไม่เป็นไรสร้อยลูกปัดต่อ อุ้ย มุยบัวมันอึดจังวะ มันไม่ตายด้วยวะ <laughs> เมื่อเกมนี้ก็จบไปที่แต้มมา 9,800 นะและ MVP ก็เป็นของเราซะด้วย แล้วเราก็เกมที่2นะครับพลัง186,000นะมี จัส ลูฟี่แล้วก็ โรเจอร์พลังของ204,000เหมือนจะเจอตี้ด้วยว่ะมีคิรุกราฟเรียกคุกิวแล้วก็นามินะ มีแต่ตัวที่เรียกว่าตัวมันใน meta ทั้งนั้นเลย เฮ้ยนามิอะไรตีก่อนโอเคเราชอบไปแล้วเราซอยลูกปัดไป นี่ พลังของ <laughs> พลังของออฟสร้างความเสียหายมันก็จะแรงๆแบบนี้หน่อยตีโอเคเราซอยลูกปัดไปโอเคติดอมตะเขาได้โอเคเราดอนมาอยู่เรารอ skill อยู่กับที่อ้าวเฮ้ยมันว่ามาหาเร็วคุกิวแล้วเร็วคุกิวมันล้มเร็วคุกิวมันล้มอะไรของมันวะ <laughs> สร้อยลูกปัดไปโอ้ยมันดอนเราดอนมาเราดอนได้อยู่เราแทงเอ้ยอ้าวเฮ้ยเราล้ม skill 2เรามาแล้ว ตีไปตีเอ้ย เรา skill ไปน่าจะ โดนไหมเนี่ยเอ้ย โอเคเกิดใหม่กันอีกทีหนึ่ง เอ้ยเดี๋ยวคุกิวมันดึงธงอะไรเราไปดอไปเลยตีไปโอเคได้อยู่ เลยคิสรุ มันดึงธงทันว่ะตีตามมาตะแล้วเรา skill อ๋อ skill ไม่ทันแล้วเรา skill กับที่ โอ้โห ตายอีกแล้ว <laughs> เราว่าเราก็น่าจะ skill เร็วอยู่แล้วนะ น่าจะ skill เร็วแล้วนะเมื่อกี้ โดนได้ไงวะ แล้วเขาติดบูด้วยโอ้โหโรเจอร์2ตัวมีนามิกตัวหนึ่ง ทีมเราธงตามด้วยแต่ว่าตรงนั้นน่าจะได้อยู่อ้าวเฮ้ยกำลังเสียธงอยู่เรา skill ไปก่อน โอเคน่าจะต่อเลือดอีกฝั่งเขาได้อยู่นะเบอร์1กับเบอร์2แต่เขาติดบูไง ตีไปโอเคได้โรเจอร์มาหนึ่งตัว เรามาช่วยเพื่อนดึงธง โอเคเราดึงธงเราไม่โดน skill นะถ้าเราเลื่อนมากกว่านะตีตัดเลือดไปก่อนแล้ว skill ไปเอ้ยมันไม่ตายหรอมันไม่ตายหรอเรา skill อยู่กับที่โอ้ย จังหวะพลาดไม่นึงเราแทงเอาแทงได้ด้วยเราแทงเอาโรเจอร์ไปแล้วโรเจอร์ไปแล้วเหลืออะไรกราฟหรอกราฟมีกาแล็กซี่เลยอะแทง ตี ดอนมา เรา skill กด skill ไปโอ้มันกาแล็กซี่สวนเลยว่ะโอ้โหมันน่าจะกลัวตายจัด ดอนมา โอเคนามิครอได้ว่ะตีมาก่อนนี่ยิงเลเซอร์ก่อนชีเลเซอร์ไปก่อน นี่เราดอนไปหาคุซันเลยโอ้มันวางน้ำแข็งตรงนี้เหรอ <laughs> ดอนไปโอ้ยโอเค ไงคุซันอยู่นี่เองเหรอโอเค เราจะโดนติดน้ำแข็งไปแล้วโอเค เราใส่ลูกปัดส่วนไป กราบเหรอกราบเหรอยังไง เอาดอนแล้วเราดอนมา โอเคโดนโรเจอร์เราโอเคเราดึงธง สวยงาม เกมนี้น่าจะชนะอยู่เอ้ยนามิอ๋อเรียบร้อย โอเคเกมที่2ก็แต้ม 9,300 อีกแล้วโอเค MVP ซะด้วย
A few moments later.
แล้วเราก็อยู่เกมที่3นะว่า188,000นะมีซาโบคิสอีคิสรุแล้วก็คุซานนำพลังเขา198,000คุซัน2ตัวมี โอ้ย อุซอฟอุซอฟลืมชื่อได้ไงวะอุซอฟเวล100นะมีโอเวอร์บูด้วยนะไม่น่าจะใช่รหัสดองพงดองเพชรด้วย แล้วก็มีคิสรุตึงอยู่นะเนี่ย ตอนนี้เราต้องเอ้ยคุซัน มา2ตัวเหรอเรา skill ไปโอ้โหเอามาตากคู่เลยดอนมาก่อนโอเคน่าจะดอนได้อยู่แหละดอนไม่ได้นี่หว่ามันไม่ขึ้นแอนิเมชันดอนตีไปโอเคได้มาอยู่ตัวนึงเดี๋ยวเรา warp เข้าหลังเรารอ warp เข้าหลัง เรา warp เข้าหลังไป เดี๋ยว ตัวคิสรุนี่เป็นตัวที่กด warp เข้าหลังแล้วมันแบบมันดูไม่ค่อยออกเท่าไหร่นะเพราะเวลามันแบบมันโดดปุ๊บอะ มันเข้าไปข้างหลังเลยนะ คือมันดูยากมากเลย แล้วมันก็เร็วด้วยนะ แต่ว่าถ้าตัวที่ skill warp เข้าหลังแล้วเร็วที่สุดอะผมว่าน่าจะให้เป็นซันจิบุกนะ ตัวนั้นมัน skill เร็วอะโอเคตีไปโอเคได้ character มาแล้ว skill ต่อโอ้โหได้คูซันอีกหนึ่งตัว โอ้โหตรงหน้าบ้านเราตรงหน้าบ้านเขาไม่น่าโดดไปเท่าไหร่หรอมันมีเซตโต้ด้วยแล้วมีอูซบเขาเลือดยังไม่ลดเลยนะ เขายังไม่ตายเลยนะตีไป ตีล่อคูซันแล้วคูซันเอ้ย skill ไว้ skill ไม่ทัน skill ไม่ทันมันออกนอกธงพอดีเดี๋ยวที่เลยเราซอยลูกปัดต่อโอ้ยเกมนี้จะจบ5-0ป่ะนี่เราแทงไปเอาตีแคมนี้ตีไปก่อนตีไปก่อนเรารออุซบเขาดอนตี skill ไปโอเคได้คูซันมาหนึ่งตัวดอนมาตีไปมันไม่เล็งโอเค โอเค เกมที่3ก็จบกันแบบรวดเร็ว และ MVP เป็นของเราอีกแล้วนะ3เกมติดแล้วนะนี่ แต่เราก็เกมสุดท้ายนะครับพลัง188,000กันอีกแล้วนะมีชิรุ2ตัว รุกิแล้วก็ซาโบนะพลังของ199,000เลยนะ อ๋อมีโซโลอาคานามิแล้วแล้วก็แช่งขาว แล้วซาโบเราไม่น่าจะไหวเท่าไหร่นะเจอโซโลด้วยนะ <laughs> โอ้เราก็เจออาคาซาโบเราน่าจะตัวบางเฉียบเลยแต่เราก็น่าจะสู้ยากอยู่นะเพราะว่าโซโลกับอาคาเนี่ยมันเน้นตีปกติไง นามิก็แอบกลัวอย่างนั้นอ่ะโอเคนามิเขาเข้าตรงกลาง เรามาธง2มาดึงธง เพื่อนเราโอเคมีคนเข้าตรงกลางอยู่เฮ้ยแชง เราล็อกเป้าเราล็อกเป้าแชงแล้วเราซอยลูกปัดไปก่อนอุ้ยได้ด้วยได้คาเฉยเลยได้คาเฉยเลยโอเคตอนนี้เราเข้าตรงกลางไปเก็บคู่โอ้โหเก็บ3ตัวติดเลย อย่างเอาอย่างเอา โอเค คิสรุเนี่ยเล่นเป็นแถว2นะผมว่าดีสุดละ ตีตัดอมตะไปก่อนแล้วเรา skill อุ้ยมันดอนมันดอนเลยเราดอนมาเราดอนไปได้ตีไปเอาตีเลยเอาแล้วมันอมตะสวน <laughs> โอ้ย ตี ก่อนตีเอ้ย skill หนึ่งเรามา skill หนึ่งมาเรามาแล้วเรา skill ไปก่อนโอ้โหมันดอนอีกแล้วโอเคเอาได้ด้วยเราได้ <laughs> ได้เฉยเลยตีไปตี โอเคเกิดใหม่กันอีกทีหนึ่งนะ แล้ว skill ไปนามิเหรอมาทำไม ไม่ตายด้วย <laughs> เรารอเขาดอสเอาดอสแล้วตีไปไม่กี่ดอกปะวะแล้วดูผิดยังไงยังมาตัวเคาน์เตอร์เคาน์เตอร์เรา skill ไปโอ้โหมันดอ skill เพื่อนเราเราแทงหนักหน้า <laughs> เราแทงหนักหน้าเลยยามาโตะ <laughs> ตัวยามาโตะนี่เราต้องใช้ skill ในการฆ่านะไม่งั้นเราจะฆ่าเขาแบบ ทางนี้ยังมีการตายอยู่ไม่ได้ skill ไป เพราะว่า skill เวลาเราใช้ skill เราจะไม่ส่วนการตายแบบเลื่อนเหลือหนึ่งนะ เราต้องเก็บ skill ไว้เวลาเจอพวกยามาโตะนะ ธงเขาน่าไปไหมเนี่ย ไม่น่าไปเท่าไหร่ คิสรุเอามาทำไม skill เอ้า แล้วมันเลือดมันมากกว่า91เหรอเรา warp เข้าหลังไปก่อนนี่เป็นไงล่ะพลังการ warp เข้าหลังมันกูอุ้ยเฮ้ยอาคา <laughs> เข้ามาอาคาเข้ามา แต่ไม่เป็นไร skill เรามาอีกแล้ว skill เราจะมาอีกแล้วนี่ไหมเรารอ warp เข้าหลัง เรารอ warp เข้าหลังจังหวะนี้แหละเรา warp เข้าหลังแบบไม่ทันตั้งตัว <laughs> เรายังโกงนะถ้าเรา warp เข้าหลังเป็น เฮ้ยมีคนมาดึงธงแล้วมีคนมาดึงธงแล้วเราเอ้ยเกือบกด skill 2แล้ว <laughs> เกือบกด skill 2ไปแล้วมั้ย อีกฝั่งเขามัน มีตัวดึงธงว่ะเราต้องเติมเกียร์ธงนิดนึง โอเค คิซูรุ skill มาเราก็ทำอะไรไม่ได้เอ้ยรอ warp ไปหาอีฝั่งไม่โดนด้วย โอเค dodge ได้เฉยเลยแล้วเราซ่อนลูกปัดต่ออุ้ยได้ยามาโตะเฉยเลย <laughs> โอเคสำหรับคลิปนี้ก็มีเป็นประมาณนี้นะต้นคลิปก็อาจจะบ่นเยอะไปหน่อยนะสำหรับ คนที่MVP ด้วย คนที่มีความคิดที่ว่า ตัวสายบัตรเนี่ยมันไร้ประโยชน์นะ เพราะว่า มันแบบฆ่าเสร็จแล้วดึงธงไม่ได้อะไรแบบนี้โอเคช่างมันแต่ว่าผมได้พูดไปในต้นคลิปแล้วกันนะโอเคสำหรับคลิปนี้ก็มีเป็นประมาณนี้นั่นเองนะครับสำหรับใครนะครับที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่อง FreeZing CH ให้ด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าเจอกัน